สวัสดีค่ะ แอนวารินดาวง Summer Breeze ค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ SIAM Check In ซึ่งวันนี้นะคะ พี่ๆทีมงานเนี่ยได้บอกแอนมาว่าจะพาไปช้อปปิ้งที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะโหแอนตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแอนเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะ หลายปีมากๆแล้ว ต้องเก็บของก่อนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ เดี๋ยวพี่ทีมงานรอนาน พี่คะทำไมยังอยู่ที่บ้านเนี่ยคะ ไหนบอกว่าจะพาไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นไง อย่าบอกนะว่าจะพาไปช้อปปิ้งแบบทิพย์ๆใช่ไหม การเที่ยวญี่ปุ่นแบบทิพย์ๆนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่ทุกคนนะคะ มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง เพราะว่าเราจะใช้บริการผู้ช่วยช็อปออนไลน์กับ Iconsiam Ultimate Chat and Shop นั่นเองค่ะ ทุกคนนะคะสามารถช็อปสินค้าได้ทั้ง Iconsiam แล้วก็ Siam Takashimaya ด้วยค่ะ แอนจะพาทุกคนเนี่ยไปช้อปปิ้งออนไลน์กับ Siam Takashimaya ค่ะ ห้างสรรพสินค้า Siam Takashimaya นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ Iconsiam ค่ะ ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าที่ผสมผสานระหว่างความเป็นไทยและก็ความเป็นญี่ปุ่นนะคะ ไว้อย่างลงตัวเลยค่ะ และที่นี่นะคะเขาก็ได้รวบรวมแบรนด์นะคะ ชั้นนำกว่า 500 แบรนด์เลย แล้วก็มีแบรนด์ที่ส่งตรงจากญี่ปุ่นนะคะ อีกกว่า 80 แบรนด์ด้วยกันนะคะ ถ้าทุกคนนะคะ ใจพร้อมเงินพร้อมนะคะ งั้นเราไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ แอนพาทุกคนมาที่โซนแฟชั่นนั่นเองค่ะ เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนเนี่ย ที่เป็น fashionista หรือคนที่ชื่นชอบแฟชั่นลุค street style นะคะ ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดกับ 2 แบรนด์ดังจากญี่ปุ่น เราไปเริ่มกันที่ Snidel ค่ะ สำหรับ Snidel นะคะ เขาจะโดดเด่นในเรื่องสไตล์ที่เป็น street และก็ formal นั่นเองนะคะ เพราะเขาได้มีการผสมผสานนะคะ ระหว่างความเป็น street และก็ feminine ที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงได้ดีเลย เขามีความเป็น street เพิ่มขึ้นนะ แต่ก็ยังมีความ formal ตรงที่ว่าเป็นสีเรียบนั่นเอง มันก็จะยังดูให้ความเป็นทางการอยู่ด้วย เรามาต่อกันที่แบรนด์ Frey ID ค่ะ เป็นแบรนด์เสื้อผ้า High Street Fashion บอกเลยว่าสาวๆ จะต้องชอบแน่นอนค่ะ ที่ Frey ID นะคะ เขายังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของการดีไซน์ด้วย และที่สำคัญนะคะ เรื่องการตัดเย็บเนี่ยเขาประณีตมากๆ สามารถเปลี่ยนลุคแล้วก็ทำให้ลุคตัวเองเก๋ได้ทุกวันแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะทุกคนยังมีแบรนด์ที่จำหน่ายเฉพาะที่ Siam Takashimaya เท่านั้นด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซน Japan Select กับแบรนด์ Beautiful People ค่ะ น่ารักมากพูดเลย กระเป๋านะคะก็เป็นอีก item หนึ่งเลยนะคะ ที่สาวๆทุกคนจะต้องมีนะคะ อย่างแบรนด์ Entry Prima นะคะ เป็นแบรนด์ที่มีความประณีตมากๆ เพราะเขาเนี่ยถักมือทุกใบเลยนะคะ โดยช่างที่มีฝีมือของเขาเลยค่ะ เรามาอยู่กันที่โซนของเครื่องสำอางนะคะ คนญี่ปุ่นนะคะต้องเน้นในเรื่องของการบำรุง และก็ต้องมีสกินแคร์ที่คุณภาพดีด้วยนะคะ ห้าง Siam Takashimaya นะคะ เขาได้คัดแบรนด์ที่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นให้ทุกคนได้เลือกช็อปกันด้วยค่ะ และในส่วนของ Siam Takashimaya นะคะ ก็ยังมีโซนน้ำหอมนะคะ ที่ใจทุกคนเนี่ยมาเลือกได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หนุ่มๆ คนไหนนะคะ ที่กังวลว่าเฮ้ยมีแต่ของสาวๆ หรือเปล่านะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าทาง Siam Takashimaya นะคะเขายังมีเสื้อผ้าชั้นนำนะคะ ส่งตรงจากรันเวย์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีไอเทมน่าช็อปเหมาะกับหนุ่มๆ อยู่ด้วยค่ะ ในส่วนของ lifestyle gadget นะคะ ก็จะมีทั้งโซนของนาฬิกา สมาร์ทวอทด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ เครื่องแปลภาษาอัจฉริยะเจ๋งมากค่ะทุกคน สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะช็อปออนไลน์นะคะ ก็สามารถทำตามแอนได้ง่ายๆเลยค่ะ กับบริการ Siam Takashimaya Chat and Shop แชทช็อปจ่ายส่ง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้อง add ไลน์ Siam Takashimaya ค่ะ แล้วก็แชทหาสินค้าที่เราต้องการ สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งผ่านไลน์ได้เลยค่ะ ก็จะมีพี่ๆแอดมินนะคะ หาสินค้าให้เราได้อีกด้วยค่ะ เรายังสามารถชำระเงินนะคะ ผ่านบัตรเครดิต หรือว่าจะเป็นการโอนเงินผ่านบัญชีได้ง่ายสุดๆเลยค่ะ ขอบอกนะคะทุกคนจัดส่งถึงบ้านฟรีอีกด้วยค่ะ และเราก็ยังได้รับสิทธิพิเศษเหมือนตอนที่เรามาช้อปปิ้งอยู่ที่ห้างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสะสมคะแนน Siam Takashimaya หรือว่าจะเป็นการรับคูปองเงินสดตามแคมเปญของห้างอีกด้วยค่ะ
ไม่ต้องง้อฟิตเนสก็หุ่นดีได้ วันนี้มีตัวช่วยดีๆ จากสถานการณ์โควิด -19 ที่ทำให้หลายคนไม่ได้ออกไปยิม และต้องทำงานที่บ้าน เปลี่ยนเวลาว่าง Work from Home ให้กลายเป็น Fit from Home ด้วยอุปกรณ์ออกกำลังกายชิ้นนี้ จากแบรนด์ Alcom นำเข้าจากญี่ปุ่นโดยเฉพาะ มีอุปกรณ์ให้เลือก 6 แบบ ให้เพื่อนๆ ได้ออกกำลังกายในห้องแคบ หรือในสถานที่ที่มีพื้นที่จำกัด หมดกังวลเรื่องการลดน้ำหนักหรือกระชับสัดส่วน ชิ้นต่อมาอยู่บ้านก็ดูหนังสุดฟิน ดูบอลสะใจ โดยภาพจากโปรเจคเตอร์เครื่องนี้ โปรเจคเตอร์ไร้สายแบบพกพา ขนาดเล็กคุณภาพสูง ให้การประชุมง่ายขึ้นเมื่ออยู่บ้าน หรือเพลินกับการดูหนังผ่าน YG 300 Mini Projector ความละเอียด 320 x 240 พิกเซล ขนาดหน้าจอ 30-60 นิ้ว และมีลำโพงในตัว สามารถไปดูสินค้าของ Loft ได้ทั้ง 2 สาขาที่ Iconsiam และสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ
เมื่อไปญี่ปุ่นนะคะทุกคนอย่างแรกใน list การเที่ยวทริปเนี่ยจะต้องมีการกินอาหารอร่อยๆแบบพรีเมียมใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้ว เพราะเขาได้มาเปิดสาขาแรกและสาขาเดียวในไทยถึงที่นี่เลยค่ะ จะมีร้านเด็ดร้านดังร้านไหนนะคะ แอนจะพาทุกคนไปดูเองค่ะ こんにちは。おはようございますร้านซึคิจิทาเควากะค่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่พร้อมเสิร์ฟทั้งเมนูเทมปุระ ซาซิมิ และที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาทำเส้นโซบะสดใหม่ทุกวันอีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นระดับตำนานเลยค่ะ ยกความอร่อยระดับมิชลินสตาร์นะคะ กับร้านทิมโฮวานค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านติ่มซำชื่อดังของฮ่องกงเลย เมนูเด็ดที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็จะมีเมนูซาลาเปาอบไส้หมูแดง แล้วก็ติ่มซำสไตล์ฮ่องกงค่ะ ใครที่ชื่นชอบทานทงคัตสึนะคะ ห้ามพลาดเลยกับร้านคัตสึคุระค่ะ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านดังของเมืองเกียวโตด้วยนะคะ เมนูคัตสึคุระเซนค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ขายดีอันดับหนึ่งของร้านนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่ร้านชาบูที่โด่งดังมาก ๆ เลยนะคะ กับร้านคิชชั่นชาบูชาบูซุกี้ยากิค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีสาขาเดียวในประเทศไทยก็คือที่ Siam Takashimaya ค่ะ ที่ Iconsiam นั่นเอง ร้านนี้นะคะเขาก็จะเสิร์ฟแต่เฉพาะเนื้อโกเบ A5 เท่านั้นด้วย แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ทานเนื้อนะคะ เขาก็ยังมีหมูดำคุโรบุตะเสิร์ฟให้ทุกคนได้ทานกันอีกด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงเมนูปลาไหลนะคะ ต้องร้านนี้เลยค่ะอุนางิโทคุค่ะ เป็นร้านที่มีเมนูปลาไหลสูตรเนื้อนุ่มกว่า100 ปีแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาก็จะนำปลาไหลมาย่างสดๆบนเตาถ่าน ซอสปรุงรสสูตรลับเฉพาะที่นี่เท่านั้นค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างร้านอาหารอร่อยร้านดังนะคะ ที่ Siam Takashimaya Iconsiam ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะคะ อยากจะสั่งอาหารอร่อยๆก็สามารถสั่งได้ทางแอปพลิเคชัน Robinhood หรือว่า True Food ก็ได้ค่ะ เราต้องโหลดแอปพลิเคชัน True ID ค่ะ และเราก็กดเลือก True Food นะคะ search คำว่า Siam Takashimaya ค่ะ สั่งง่ายมาก ๆ ค่ะทุกคน แล้วก็ยังได้ลดอีกเยอะด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ อยากเที่ยวทิพย์แล้วก็อิ่มกับอาหารอร่อยๆ แบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่ Siam Takashimaya นะคะ เขายังมีโปรโมชั่นดีๆ ส่งตรงถึงบ้านอีกเยอะมากด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับ SIAM Check in ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ